สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน วันนี้นะครับวันที่ 6 พฤศจิกายนเป็นวันสำคัญนะครับ วันนี้เวลา 14 นาฬิกาหรือบ่าย 2 โมงนะครับ แอนโทนีฮัดสันจะประกาศรายชื่อนักเตะทีมชาติไทยหรือช้างศึกชุดใหญ่ของเรา ในการแข่งขัน 2 นัดในเดือนพฤศจิกายนก็คือวันที่ 13 ต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติสิงคโปร์ครับ ที่สนามกีฬาศูนย์ธรรมศาสตร์รังสิต นะครับเป็น International A Match นะครับในการเก็บ Ranking FIFA แล้วก็แมตช์ที่ 2 วันที่ 19 พฤศจิกายนครับ ทีมชาติไทยของเราจะเดินทางไปเยือนศรีลังกานะครับที่ประเทศศรีลังกา ซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์ major นะครับ ชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบคัดเลือกแมตช์สำคัญนะครับที่เราจำเป็นจะต้องเอาชนะศรีลังกาให้ได้นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับบ่าย 2 โมงเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตาม ช่องภคินชาแนลมานะครับอันนี้ผม พูดถึงคนที่เข้าใจเรื่องราวต่างๆที่เราคุยกันมาในช่องเลยนะครับว่า แนวโน้มจะออกอย่างไรบ้าง ซึ่งผมขอพูดสรุปให้ฟังสั้นๆถึงใจความของมันนะ ถ้านะครับ มีรายชื่อของนักเตะ นะครับอย่างพี่เจพี่อุ้มพี่มุ้ยพี่ตังเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับนี่คือนักเตะที่แข็งแกร่งที่สุดรวมทั้ง นะครับพรรษาด้วยนะครับถือเป็นนักเตะที่แข็งแกร่งที่สุดในประเทศของเราตอนนี้นะครับ ซึ่งเป็นนักเตะที่ มีผลอย่างมากต่อ passion วิธีคิดขวัญกำลังใจ ส่งต่อนะครับความเป็น ทีมชาติไทยของเรานะครับ เพื่อมาอย่างนักเตะยังบัตรรุ่นใหม่ ซึ่งตรงนี้ผมเห็นด้วยนะเพราะว่าแค่ 4-5 คนเท่านี้เนี่ยไม่เยอะเลยครับสำหรับ squad รายชื่อ 23 คนนะของทีมชาติไทยควรจะมีนะครับในความเห็นของผมนะ เพราะว่านักเตะเหล่านี้ก็ยังเล่นอยู่เผลอๆนะ บางคนอายุ 30 นะครับยังสามารถจะเล่นไปถึงฟุตบอลโลกได้ครับ ไม่มีปัญหาครับบางทีมก็อายุประมาณนี้ 30-40 ยังเล่นฟุตบอลโลกอยู่เลย ไม่มีประเด็นสำหรับช่องผมนะ เพราะผมถือว่านักเตะเหล่านี้คือนักเตะระดับคลาสเอเชียและทรงคุณค่ากับทีมชาติไทย แต่นะครับ มันมีประเด็นว่า ถ้ามีเฉพาะนักเตะพี่ๆเหล่านี้นะ กับนักเตะรุ่นใหม่อย่างเจ้าแบงค์นิโก้ นะครับ แล้วก็อาจารย์เตอร์นะครับเจ้าเช็คกันธนวัฒน์เบนเดวิดโจนาธานเข็มดี นะครับ ยังถือว่าเป็นทีม ที่ยังจะแพ้ ทีมอย่างซาอุอุซเบย์นะครับแพ้เกาหลี นะครับแพ้ทีมอาจจะมีโอกาสแพ้บาเรนนะ มีโอกาสแพ้กาตาร์ ยังมีโอกาสแพ้ครับ ยังต้องลุ้นใจหายใจคว่ำมีโอกาสตกรอบฟุตบอลโลกอยู่ แต่นะครับ มันยังไม่ใช่ทีมโปรนะ ที่พูดมาเนี่ย ยังเป็นลักษณะที่ใช้ นักเตะทรงคุณค่าเดิมของเราในทีม เปรียบไปก็เหมือนกับเวียดนามเนี่ยดึงซูเปอร์สตาร์อย่างกวงไฮนะครับอย่างเตียนลินเข้ามา เท่านั้นเองครับ มันเป็นลักษณะนั้นนะแต่นะครับถึงแม้ว่าเกรดนักเตะเราเนี่ยจะอยู่ในระดับคลาสเอเชีย แต่พลังที่มันต้องกระโดดขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งอะ ที่จะหักด่านเข้าไปใน 8 ทีมสุดท้ายในการไปฟุตบอลโลกปี 2030 มันจะต้องมีรายชื่อของจูดเบลนะครับเอริกคาร์นะครับมีรายชื่อของแอนเดียนสคอกมานะครับมีรายชื่อของหลายๆคนครับ ที่จะต้องเข้ามาเสริมทัพ เอราวันกาดิเย่ต้องมีครับ และถ้ามีซินวาแม็กเซสได้จะเป็นการมองการไกลที่ยอดเยี่ยมมาก ต้องได้สกอตคอนสเตเบิลนะครับต้องได้นักเตะอย่างพิรวัตรฟินบาวเฟลิปพาร์เค นักเตะเหล่านี้ต่างสังกัดนะครับอยู่ในสโมสรอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สโมสรลองนะครับในลีกเอิงนะฮะสโมสรมันโมในลีกสวีเดนนะครับแอนเดียนสคอกมาเนี่ย แล้วก็โบรุเซียดอร์ทมุนด์ครับสำหรับเฟลิปพาร์เค ในบุนเดสลีกา แล้วก็ยังนะครับอาชิตพลคีรีรมเนี่ยถึงแม้ว่าจะ อยู่ในชวาเบนเอาส์บวกลีกรองของ เยอรมันแต่เขาทำผลงานได้ดีในลีกยุโรปครับยิงประตูได้สม่ำเสมอ นะครับแล้วก็จูดเบลนะครับหลายๆคนก็วิพากษ์วิจารณ์ถึงอาการเล่นของเขาแต่เราไม่มีสิทธิ์ไปวิพากษ์วิจารณ์หรอกครับเราเงยหน้าขึ้นก็มองไม่เห็นบริเวณที่จูดเบลเล่นในสเปนหรืออังกฤษแล้ว เราไม่มีวาสนาจะเงยหน้าถึงหรอกครับในสิ่งที่เขากำลังเล่นอยู่ตอนนี้ เพียงแต่ว่าเวลานักเตะยุโรปเข้ามาเล่นในไทยกลายเป็นนักเตะน้ำน้อยเท่านั้นเอง สิ่งนี้นะ ถ้าเกิด นะครับ ทางแอนโทนีฮัดสันไม่ปรับทีมเราเนี่ยให้กลายเป็นทีมนานาชาติ international นะโดยคำว่านานาชาติไม่ได้หมายความว่าใช้นักเตะต่างประเทศนะเพราะว่านักเตะ ลูกครึ่งทุกคนเนี่ยเป็นนักเตะไทยตามพรบสัญชาติเป็นคนไทย 100% ถือว่าเป็นการใช้ระบบ international ในระบบทีม มันจะทำให้ฟอร์มการเล่นวิธีการเล่นเราเปลี่ยนไปทั้งทีมครับ เราจะต้องมีนักเตะ ที่มาจากลีกยุโรปอย่างน้อย ต้อง 50% ถึง 70-80% ครับ ฟังให้ดีนะครับเพื่อนๆนักเตะจากลีกยุโรป ต้องไม่น้อยกว่า 50% ถึง 80% ถึงจะสามารถหักด่านนะครับ เข้าไปใน 8 ทีมสุดท้ายเพื่อจะไปฟุตบอลโลกปี 2030 ได้ และเราจะต้องผลิตเด็กในข้อที่2 Continuity หมุนเวียน ไปยังยุโรปให้ได้ภายใน 4-5 ปีนี้ต้องทำให้ได้ และก่อนอื่น ทีมชาติไทยเราต้องไปเหยียบพื้นที่ฟุตบอลโลกก่อน เด็กภายในเราถึงจะมีแรงฮึดมีแรงพัฒนาและได้รับการยอมรับจากโลกใบนี้ นะครับมีทุนเข้ามา เพื่อให้เด็กเราสามารถไปเล่นอยู่ลีกต่างประเทศได้เยอะเหมือนโปรเจกต์ DNA ของญี่ปุ่นครับมันต้องเป็นวัฏจักรนี้เท่านั้น และการประกาศรายชื่อในวันนี้บ่าย 2 โมง ปริมาณนักเตะที่มาจากยุโรปต้องไม่ต่ำกว่าครึ่งทีม นะครับ ใน 11 ตัวผู้เล่นเนี่ยต้องไม่ต่ำกว่าครึ่งหนึ่ง นะครับที่มาจากยุโรป อย่างที่ผมไล่รายชื่อต้องมีจูดเบล เอริกคาวนะครับ เอราวันกาดิเยซินวาแม็กเซสพิรวัตรฟินบาวแอนเดียนสคอกมาสกอตคอนสเตเบิล นะครับต้องมี หลายๆคนครับ ที่จะเข้ามาเสริมทัพนะช่วยกันธนวัฒน์ช่วยเบนเดวิด นะครับช่วยพี่มุ้ยพี่เจนะครับ ช่วยเจ้าเช็คช่วยน้องแบงค์นะครับ ถ้าเกิดเรารวมกันได้แบบนี้ทีมเราถึงจะสามารถพอมีลุ้นไปฟุตบอลโลก แต่ถ้ามีเฉพาะนักเตะภายในของเรา 80% เนี่ย ไม่ต้องไปฝันถึงครับ เราไม่มีทางไปเหยียบพื้นที่ฟุตบอลโลกได้และวัฏจักรการเกิด quaternity 4 ข้อจะไม่เกิดขึ้น เหมือนโลกเราที่มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์นั่นแหละ ถ้านะครับ สิ่งต่างๆองค์ประกอบต่างๆมันไม่ครบมันไม่มีทางจะเกิดชีวิตนะครับเกิดนะครับ เป็นลักษณะมี โปรตีนนะครับที่เป็น ตัวตั้งต้นในการมีชีวิตเกิดขึ้นนะครับในโลกนี้ได้ มันก็ไม่สามารถจะเป็นโลกเหมือนปัจจุบันนี้ได้การที่จะ mix ส่วนผสมนะ ที่จะทำให้ทีมไทยเราไปฟุตบอลโลกได้ในสมัยแรกและสมัยต่อๆไป จะต้องตั้งค่าไว้เลยครับ ตั้งค่าไว้เลยว่า ต้องเอานะครับ ออกซิเจนเท่าไหร่ฮีเลียมเท่าไหร่นะครับไนโตรเจนเท่าไหร่นะคาร์บอนไดออกไซด์เท่าไหร่มาผสมใส่กัน มันถึงจะเกิดมีชีวิตขึ้นบนโลกใบนี้ได้เช่นเดียวกันครับสูตรเดียวตรงๆนะครับถ้าแม่นซื้อเลขรางวัลที่1อ่ะลอตเตอรี่รางวัลที่1ถูกเลยครับ เป็นการ นะครับไม่ต้องคิดอย่างอื่นแล้วจะต้องมีนักเตะจากยุโรป 80% ในทีมถึงจะสามารถไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายได้อย่างถาวร นะครับญี่ปุ่นเองนะซามูไรบลูเนี่ย ยังไม่กล้าถอดตัวจากยุโรปออกให้น้อยกว่า 80-90% เลยครับ เขายังไม่กล้าเอานักเตะซูเปอร์สตาร์ในประเทศถึงแม้ว่าจะเล่นในเจลีกดีขนาดไหนฮะ ขึ้นมาติด 50-50 กับทีมนักเตะจากยุโรปถ้าเขาทำแบบนั้น ญี่ปุ่นหรือซามูไรบลูมีสิทธิ์ตกรอบฟุตบอลโลกทันทีมีสิทธิ์จะแพ้เกาหลี เขาจะแพ้อิหร่านทันทีแล้วเขาอาจจะแพ้ออสเตรเลียด้วย ดังนั้นน่ะ ผมฟันธงเลยญี่ปุ่นไม่กล้าถอดนักเตะจากยุโรปออกเขาจะต้องดำรงนักเตะในยุโรปประมาณ 80% ในทีม 90% ไว้เสมอ และเขายังจำเป็นจะต้องพัฒนาเยาวชนเขาออกสู่ยุโรปเพราะถ้าเขาไม่ส่งไปในยุโรปเป็นโปรเจกต์ DNA เนี่ย เขาจะไม่มีนักเตะทีมชาติให้ดึงเข้าทีม ถ้าเขาดึงจากเจลีกขึ้นมาเขาตกรอบบอลโลกมีโอกาส 50-50 ครับ นี่คือสิ่งที่ผมฟันธงและบอกไว้เลยว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นแล้วเราก็ยังโง่ครับ เราต้องฉลาด นักเตะจากยุโรปนะครับที่อยู่ในคลาสระดับไหนครับ ก็คือต้องดูโปรไฟล์ดูระดับสโมสร ดูระดับลีกของเขาครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวสำรองเป็นทีมชุด B นะครับหรือเป็นทีมเยาวชน ผมบอกไว้แล้วครับว่าเราเงยหน้าเราก็ไม่เห็นเขาแล้ว เราอยู่ตรงไหนเราต้องรู้นะครับ เราต้องยอมรับระดับฟุตบอล การทำฐานข้อมูลจะต้องบริสุทธิ์ยุติธรรม ในการดึงนักเตะจากยุโรปเข้ามา ซึ่งเขาเป็นนักเตะไทย และในขณะเดียวกันเมื่อเราไปพื้นที่ฟุตบอลโลกได้ แรงเหวี่ยงต่างๆ เงินต่างๆ จะเข้ามาพัฒนาเยาวชนเราเราต้องตั้งเป้า เบนเข็มให้นักเตะเยาวชนเราขึ้นระดับลีกอาชีพให้เร็วที่สุด นักเตะภายในนะครับ ในไทยของเราเนี่ยลูกเราเนี่ย จะต้องไปเล่นในยุโรปให้ได้เยอะที่สุดในเจลีกให้เยอะที่สุด จากนั้นเราจะมีนักเตะมากมายในการคัดเลือกเข้าทีมชาติ ต้องไปแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นรายชื่อวันนี้ตอนบ่าย2 โมง ถ้ารายชื่อนักเตะนะครับจากยุโรปมาน้อยเกินไปก็ไม่เป็นไรครับ เราก็ดูไปเรื่อยๆ แต่มันไม่มีทางไปฟุตบอลโลกได้ วันไหนที่นักเตะจากยุโรปเข้ามาในทีม 50%ถึง 70-80%จึงจะมีสิทธิ์ครับ ผมพูดแต่ขาดแบบนี้แหละนะครับทำไมต้องบอกว่า 50%ทำไมคุณภคินไม่บอกว่า 80%เหมือนญี่ปุ่นไปเลย เพราะในไทยเรายังมีนักเตะอย่างแบงค์ครับ ที่มาจากลูเวนในทีมชาติไทยเรายังมีนิโก้นะครับ ที่มาจากบุนเดสลีกา2นะครับ จากเอเวอร์แบกทีมชาติไทยของเรายังมีพี่เจนะที่นักเตะคลาสเอเชีย ทีมชาติไทยของเรายังมีเบนเดวิดนะครับเช็ค มีโจนาธานเข็มดีนะครับ มีเอเลียสดอลลอที่ฝีเท้าในระดับที่สามารถพอไปได้นะ ดังนั้นถ้า mix มาสัก 50%นะสัก 5 คนลงสนามเนี่ยนะครับ อาจจะมีจูดเบล เอริกคาวนะ อาจจะมีเอราวันกาดีซินวาแม็กเซสนะครับ มีสกอตคอนสเตเบิลหรือมีเอเดียนสคอกมานะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้ามีประมาณ 50%บวกกับนักเตะของเราก็ยังพอลุ้นๆนะ ประมาณ 60-70%ในการที่ไปบอลโลก แต่ถ้าเราทำให้นักเตะจากยุโรปนะครับ เป็นนักเตะน้ำมากเมื่อไหร่ ขยับขึ้นมาถึง 70-80%นะ เราคัดตัวเหมือนบุรีรัมย์ทีมบุรีรัมย์เนี่ยนักเตะไทยเนี่ยจะมีโอกาสได้ลงสนามแค่ 10 หรือ 20%สูตรของบุรีรัมย์เนี่ยคือสูตร 80% ของเทนิตี้ครับ ใช้นักเตะบราซิล นักเตะยุโรปเข้ามาประมาณ 80%ของทีมในการบดขยี้กับทีมจากเอเชีย ท่านมองดูให้ดีเถอะ มันต้องน้ำหนักประมาณนั้นนะการปล่อยหมัดถึงจะน็อกเขาได้นะครับ คิดดีๆนะครับ ถ้าวันนี้แอนโทนีฮัดสันยังไม่เรียกนักเตะ ยังไม่รีบเรียกนักเตะจากยุโรปเข้ามาถึง 50%ยังกักกักนะ ผมคิดว่าไปไม่รอดหรอกครับบอลโลก มันจะเสียทัวร์นาเมนต์เมเจอร์ไปอีก1แมตช์มันจะเหลือทัวร์นาเมนต์เมเจอร์อยู่เพียง1แมตช์ให้เด็กเข้ามาสังกัดทีมชาติไทยครับ ดังนั้นบ่ายนี้เนี่ยจึงสำคัญอย่างมากในการรอฟังรายชื่อ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากประกาศรายชื่อครับ
ไทยต้องรักคนไทยไม่เหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร
In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless.
เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่
สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทานเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย
ไทยต้องรักคนไทยไม่เหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร
In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless.
เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่
สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทางเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย
เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย ช้างศึกเกรียงไกรไกรสายเลือดใหม่แห่งช้างศึกเกรียงไกร